สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ ช่วงบ่ายๆครับของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับสิบห้า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับมาติดตามตัวเลขแนวทาง หวยคนเมืองเพชรนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มาทำกลาง พายุกำลังสีมานะครับพี่น้องฟ้ามืดคือมาแล้วด้านทิศตะวันตกนะครับ รอยต่อระหว่าง อุดรธานีสกลนครครับ เมื่อคืนนี้ก็ตกไปรอบหนึ่งแล้วนะครับช่วงตีหนึ่ง แล้วก็มาช่วงกลางวันอีก ก็บ่ถือว่าหนักนะครับแต่ว่า มีเข่านะครับ ฝ่าห้องฝ่ามืดมาอีกแล้วนะครับ หา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งมาชมมักชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ อ่ะครับก็ต้องขออภัยนะครับเสียงอาจสิเบิบๆอยู่นะครับ เอฟ ซี เพราะว่ายังบ่หาย อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ายังเสียงมือๆกันอยู่ กินน้ำต้มน้ำอุ่นอยู่ตลอดนะครับ อ่าก็ต้องขออภัยนะครับในการ ใส่เสียงอาจจะบ่ชัดเจนนะครับ อ่าครับมื้อนี้นะครับ ช่วงบ่ายๆเอาแนวทางตัวเลขของคนเมืองเพชรมาฝาก แนวทางสิถูกอกโดนใจคุณพ่อคุณแม่ซ้ำใด นะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ที่สำคัญครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นกัน แต่ละคลิปนะครับเวลาทางช่องอัปเดตลงนะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน อ่าหวยคนเมืองเพชร สิได้ตัวใดมาฝากมาตอนตัวเลขสิถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันซ้ำใดนะครับ อ่าเดี๋ยวฝนกสิมาก่อนนะครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขพร้อมๆกันเลยครับ อ่าครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ อ่าตอนนี้นะครับฝนใกล้สิมาแล้วนะครับ หวยคนเมืองเพชรนะครับ ครับประจำงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ หวยคนเมืองเพชรนะครับ ได้มากันแบบด่วนๆนะครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับหวยคนเมืองเพชรนะครับคลิปนี้นะครับ จะเป็นชุดบนนะครับ จะเป็นชุดสามตัวบนนะครับ ครับ หนึ่งพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ แนวทาง จะเป็นชุดสามตัวบนนะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับ ชุดสามตัวบนนะครับ อ่า ถูกใจ เอฟ ซี นะครับ เพราะว่า <laughs> ลงทุนน้อยได้กำไรเยอะนะครับ ชุดสามตัวบน นะครับมาเบิ่งนำกัน ลงทุนน้อยได้กำไรเยอะ แนวทางมีหกชุดนะครับ เอฟ ซี ครับมีหกชุดด้วยกันนะครับ ครับชุดแรกครับ เบิ่งให้ดีนะครับ เอฟ ซี เพื่อมีชุดที่ถูกอกโดนใจนะครับ หก สี่ หนึ่งครับชุดแรก ชุดที่สองครับ หก สี่ เจ็ดครับ ชุดที่สามครับ หก สี่ เก้า อ่ะสรุปง่ายๆเบื้องด้วยตาเป้าก็คือ หกมาหลักร้อยนะครับ เอฟ ซี สิบ สี่มาหลักสิบนะครับหลักสิบ นะครับสี่มาหลักสิบนะครับ หกมาหลักร้อยนะครับ ต่อไป ชุดที่สี่นะครับ หก เจ็ด หนึ่งนะครับ ชุด ที่ห้า ครับ หก เจ็ด เก้า ชุดสุดท้ายครับ เอฟ ซี หก หนึ่ง เจ็ด อ่าหรือว่า เอฟ ซี นะครับมักสองตัวท้ายนะครับสามารถตัดเลนได้เลยนะครับ ตัดเลนเอา นะครับบ่มีปัญหานะครับเพราะว่าแนวทางหวยคนเมืองเพชรนะครับ เพิ่นให้มาเป็นชุดสามตัวบน นะครับหรือว่าอยากตัดเลนเป็น ชุดสองตัวนะครับเขาก็ตัดออกจากชุดสามตัวกันเลยนะครับ ก็อาจจะมีประมาณครับสี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด ครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็สิประมาณนี้นะครับเอาแคปหน้าจอนะครับ แนวทางตัวเลขครับก็ ชัดเจนมาเนาะครับ เอฟ ซี เอามาฝากมาตอนกันช่วงบ่ายๆหวยคนเมืองเพชรนะครับเป็นชุดสามตัวบน นะครับ อ่าเป็นชุดสามตัวบนเด้อครับ ครับอ่าบน ครับ อ่าคุณว่ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ หวยคนเมืองเพชรนะครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับพิจารณาฝากตอนกัน ครับช่วงบ่ายๆ ของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับฝนกะไก่จะมาแล้วนะครับ อ่าในทางตัวเลขนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับ อ่าเดี๋ยวสิทวนตัวเลขให้ อ่าเบิ่งให้ชมนำกันนะครับ ชุดแรกนะครับหกสี่หนึ่งครับชุดที่สอง หกสี่เจ็ดชุดที่สามครับหกสี่เก้า ชุดที่สี่ครับหกเจ็ดหนึ่งชุดที่ห้า หกเจ็ดเก้า ชุดที่หกนะครับชุดสุดท้ายครับก็คือหกหนึ่งเจ็ด อาร์ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มักชอบนะครับมักชอบชุด อ่าสองตัวสามารถตัดเลนเอาได้นะครับอ่าแนวทาง หวยคนเมืองเพชรเพิ่นบอกว่าเป็น ชุด บนนะครับอ่า พิจารณาเอานะครับแนวทางนะครับหวยรัฐบาลไทยมีบนมีล่างให้ เอฟ ซี พิจารณาเอานะครับ ทางสองเขาเสนอเป็นแนวทาง นะครับเอามาฝากมาตอนกันเจ้าของตัวเลขแนวทางครับเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางเพื่อมีโชคมีมานกันนะครับในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้หลังจาก ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วเพื่อเฮามีโชคมีลาภกันนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็สิเข้าหน้ากฐินก่อนลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะครับให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันกับหวยคนเมืองเพชรช่วงบ่ายๆกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับอยู่ดีมีแห้งครับ สุขๆมันๆร่ำรวยสุขุสุขคน กับแนวทางตัวเลขครับหวยคนเมืองเพชร ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ